กันผมถ่ายครบบ้านนี้เนี่ยก็จะครบแล้วนะครับ เพราะว่าผมถ่ายมาตั้งแต่ บ้านหยังเนาะบ้านเพิงเนาะ บ้านเพิงนะครับ มาแต่กุศลนะครับ โอ้เพิ่นเฮ็ดเถียงใหม่บ่น่ะ ลานมันนะครับ ปลูกพริกปลูก เราก็ย่างขาว เราก็ย่างขาวนะครับมาหากิน กระดอกกระเดียนะครับ ตอนแรก บ้านเพ็กอีหลีครับ บ้านเพ็กนี่น่าจะอยู่ตำบลโคกรามหรือเปล่า เอาไปใกล้ๆนะครับ รังแร้งนะครับบ้านเพ็กนี่อยู่ตำบลรังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยเด้อโอ้นะครับ เอา เบิ่งบรรยากาศของบ้านเพ็กนะครับ เอ๊ะเขาจะขี่ไปข้างในบ่ อันนี้มันผ่านทางเขาต้องขี่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องขี่เข้าไปนะครับทางนี้ เลี้ยวขวาไป เบิ่งก่อน เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เขาลงใส่เนี่ย แย่
ยานเป็นใจลา
บรรยากาศของบ้านเพ็กนะครับนี่ ตำบลรังแร้งนะครับ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ โอ้ สวนพริกนะครับ บ้านหลังนี้ก็ร่มรื่นด้วยนะครับ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะครับที่บ้านเพ็ก เป็นครั้งแรกนะครับ เจอสามแยกนะครับ ครับ สี่แยกก่อน หมู่บ้านเพิ่นเนาะครับแปลกตาเนี่ย ค่อยเคยเห็นแต่ <laughs> ค่อยชินนะครับ ทางไหนเนาะเอา ใช่ หมู่10นะครับ บ้านเพ็กหมู่10บรรยากาศมันก็ร่มรื่นดีตัวละครับบ้านหลังนี้อย่างงาม ผสมประสานไปนะครับ ทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับชนบทอีสานบ้านเฮานะครับ เส้นทางนี่ไปจังใดเนาะ สามแยกไปทางไหน สามแยกทางนี้ไปทางไหนเนาะ บ่แน่ใจต้องไปก่อนครับ ก็ติดธงนะครับ ทั้งเหลืองอันนี้เกี่ยวกับเขามีงานจะมีงานบุญนะครับฝั่งนี่เป็นธงชาติแล้วก็ติดสลับกับธงเหลืองน่าจะเป็นงานบุญนะครับ มีไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับในหมู่บ้านเนี่ย ข้างหน้าจะเป็นบ้านเพ็กอยู่หรือเปล่านะครับบ่แน่ใจหรือว่าเป็นบ้านอะไร เดี๋ยว โอ้มันมาทะลุกันได้นะครับคนละหมู่บ้านนะครับเนี่ยพี่น้อง คนละหมู่บ้าน โรงเรียนบ่ โอ้โรงเรียนบ้านค้อโนนเพ็กนะครับ โรงเรียนบ้านค้อโนนเพ็กเด้อพี่น้อง บ้านค้อด้วยครับนี่เขามาเป็นบ้านค้อเนาะผมกำลังเข้ามาในหมู่บ้านบางมือนั่นขี่ผ่านไอ้เส้นรอบนอกแล้วครับ นี่เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ บ้านโนนค้อบ้านค้อนะครับตำบลรังแร้งอำเภออุทุมพรพิสัยหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ตำบลรังแร้งนี่อยู่ขึ้นอยู่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วัดบ้านค้อ ครับวัดเพิ่นนะครับ หมู่บ้านเพิ่นน่าอยู่นะครับเนี่ย โอ้ ทางด้านหน้าจะเป็นหมู่บ้านหยังนอนะครับเดี๋ยวมานะครับ บางคนมันก็เกี่ยวแล้วนะครับ แล้วก็หาหนูที่บ้านช่วงนี้ <laughs> หาหนูหน้ามาออมมาขัวนะครับ ออกหัวเพิ่น โอเคครับจบคลิปบ้านค้อนะครับผม บ้านค้อเมื่อกี้มาจากบ้านเพ็กมาบ้านค้อนะครับอันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอจบคลิปบ้านค้อนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นบ้านไหนนะครับท่านผู้ใดอยู่ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนี่ก็เข้ามาเบิ่งได้เด้อครับเด้อเข้ามาให้กำลังใจด้วยการคอมเมนต์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม